วัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยว สิพามาหาหน่อไม้ครับ เป็นวันหยุดอีกเทื่อหนึ่งครับผม บรรยากาศก็โอ้ดีครับครับผมฝนเพึ่งตกใหม่ๆครับเบิ่งบรรยากาศโดยรอบข้างนอกครับผม ยังมีม่านหมอกอยู่ครับ แล้วก็ตะเวนกำลังขึ้นครับช่วงนี้ประมาณหกโมงเช้านี่แหละพี่น้องมา หาหน่อไม้ครับอันนี้จะเป็นเที่ยวที่สองของปีครับผม ก็เป็นช่วงแต่หัวปีก็ว่าได้ครับหน่อไม้กำลังอ่อนครับผมเดี๋ยว เราจะไปล่องหาหน่อไม้กันเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิได้หน่อยหรือได้หลายครับผม
ออกใกล้ๆกอครับ ออกจากตอครับผม นี่ครับ นี่ครับหน่อไม้กำลังงามเลยครับนี่ครับนี่ ครับอันนี้กอไฟใหม่ซ้ำครับ ไฟเพิ่นจุด ขางให้ขางหน้าเพิ่นแต่หัวปีครับผม ครับ หน่อไม้ นะครับพี่น้อง หาหน่อไม้ครับผม อยู่ เลิกในจักหน่อยครับมื้อนี้ ครับ มา หน่อใหญ่อยู่ครับโอ้ โหครับ นี่ นี่ครับหน่อใหญ่เลยครับผม ต่างรางเลยครับ ครับมันสภาพก็เป็นกอเก่าในจักหน่อยครับผมนี่ เปลี่ยนไปทั้งผล จะสีซับง่าย นี่แหละครับพี่น้องผลงานเช้านี้ เต็มกระตาคือกันครับผม นี่ครับมีแต่นอยใหญ่ขาวๆเลยครับผมเป็นตะแกรงครับ เป็นตะแสบ นี่แหละครับถ้าเกิดฝนมา ชีวิตใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้ครับผมความอุดมสมบูรณ์ก็ตามมาครับผมอันนี้คือหน่อไม้ป่าบ้านเฮาครับแกง มื้อแรงครับตลาดนัดพบกันแน่นอนครับผมเดี๋ยวไปพอกัน อี พี หน้าครับพี่น้องเจอกันครับ